สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นวันแมคโคร Day นะครับ <laughs> เป็นวันแมคโครนะครับวันนี้นะครับผมมีแมคโครนะครับของ KOBELCO นะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยกันทั้งหมด 3 คันนะครับมีไซส์ 10 ตันกับ 12 ตันนะครับนี่นะครับก็มีมา 3 คัน 3 รุ่นด้วยกันนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันก่อนเลยเป็นตัวนี้นะครับใกล้มือผมเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOBELCO นะครับ SK 120 Mark 5 นะครับเป็น 120 Mark 5 นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันนะฮะวันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวรถที่รีวิวเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับถ้ารีวิวนานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าไงใช้เวลาคลิปยาวนานเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อกันนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวจะไปไวๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากจะลองดูวิดีโอกับรูปภาพของเขาละเอียดละเอียดเนี่ยก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับอยู่ด้านบนขวามือนะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้า 120 Mark 5 คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ยางนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงแท็กเหล็กแล้วก็หุ้มเกียร์ยางนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวดูปั๊มกันก่อน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของตัวถังน้ำมันโซล่าของเขานะครับสภาพภายในก็โอเคนะครับไม่ได้มีรอยผุข้างในนะครับไม่ได้มีรอยสนิมอะไรมากมายด้วยนะครับเนี่ยนะ นี่จะเป็นฝั่งของถังน้ำมันของเขานะครับ เนี่ยนะครับเป็น Mark 5นะครับตัวนี้นี่นะ KOBELCO ตีตาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับลูกค้า เนี่ยนะก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยนะสภาพเครื่องก็โอเคเลยนะ ครับจะปีนให้ดูนะครับ นะครับเป็น4สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยขนาดเครื่องของเขานะครับก็นี่เลยตามตาเลยนะครับเป็น Isuzu 4BD1 นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4BD1 นะครับ นะสภาพก็แห้งๆโอเคดีนะไม่ได้มีรอยเลือดซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ช่วงปั๊มของเขาเนี่ยก็แห้งดีเลยนะครับ นะครับปั๊มไฮดรอลิกแห้งดีหมดเลยนะครับ ช่วงล่างโอเคนะครับ นะครับไม่ได้มีรอยเขาเรียกว่าไงรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพโอเคนะนี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นสภาพของเจ้าตัว 120 Mark V คันนี้นะครับเนี่ยนะมาต่อกันเลยนะครับตัวถัดมาข้างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น SK100 นะครับ SK100 Mark V นะครับเนี่ยนะ สภาพหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ <laughs> สามคันนี้นะครับหัวกลมๆเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยนะ ตัวนี้ช่วงล่างก็โอเคนะครับเนี่ยนะ ตัวลงตัวเรือนนี่เหลือเยอะนะครับ นี่นะครับ ตัวเดินเหลือเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า SK100 Mark V ตัวนี้ก็จะมีตัว sub control มาให้ด้วยนะครับ นี่นะเป็นซีเรียนค่อนข้างสูงนะครับ นะสภาพภายในโอเคนะ โอเคเดี๋ยวเดินไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ มาเยอะนะครับนี่มา3คันด้วยกันเลยนะครับ ตูดเขาก็โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะเป็นแท็กเหล็กนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะ4สูบเทอร์โบเหมือนกันนะครับเนี่ยนะเป็น4สูบนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว 4BD เหมือนกันด้วยนะครับเนี่ยนะเป็น Isuzu 4BD นะครับเครื่องยนต์4สูบนะครับตัวนี้นะครับ สภาพเครื่องก็โอเคเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีรอยรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ นี่นะครับปั๊มก็แห้งดีนะครับ สามคันนี้มาสภาพโอเคหมดเลยนะนี่นะ ช่วงลงช่วงล่างโอเคหมดเลยนะครับ เนี่ยตัวเดินเหลือเยอะมากนะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกกัน นี่นะครับ เจ้ากระจกตัวนี้นะครับที่ไม่มีใส่มาเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าซื้อปุ๊บเนี่ยเราจะมีใส่ให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เปิดภายในดูกันนิดนึง นี่นะครับสภาพภายในของเจ้าตัว Mark V อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสภาพภายในก็โอเคนะ โอเคเมื่อกี้ผมลืมให้ดูภายในตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับอันนี้จะเป็นตัว 120 Mark V นะครับเดี๋ยวดูสภาพภายในกัน นี่นะครับก็สังเกตง่ายๆนะฮะ Mark V กับ Mark V Super เนี่ยถ้า Mark V นะครับเขาจะมีหน้าจอแบบนี้ยืดขึ้นมานะครับแต่ Mark V Super เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับก็เป็นการแบ่งแยกง่ายๆนะครับของเจ้า Mark V กับ Mark V Super นะครับ นี่นะพวกแพ control ปั๊มของเขาเนี่ยก็แห้งดีหมดเลยนะครับ โอเค ไปต่อกันไวๆ นะครับ เดี๋ยวดูแพด้วยนะครับ ตัวนี้ลืมให้ดูแพนะครับ นะครับชุดแพ control มอเตอร์สวิงเนี่ยแห้งดีหมดเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยสภาพโอเคนะครับ ไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรมากมายนะครับ โอเค นี่นะครับ เจ้าสองตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง CBD เหมือนกันนะครับ Isuzu CBD นะครับ เราเดินไปปิดท้ายกันที่เจ้าตัว SK100 MARK5 คันนี้นะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นสเปคแท็กใหญ่นะครับ แท็กใบกว้าง 60 เซนแบบนี้นะครับ นี่นะเป็นแท็กใหญ่นะครับ SK100 นะครับ ก็จะตีตาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ สภาพภายในโอเคนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ หัวก็จะเป็นทรงคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เป็นทรงกลมๆนะครับ คล้ายๆเฮลิคอปเตอร์เหมือนกันหมดเลยทั้ง 3 ตัวนะครับ <laughs> น่ารักนะฮะเจ้ารถรุ่นนี้นะครับ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ไม่ใช่เครื่องขออภัยนะครับ เป็นสภาพภายในหัวเก๋งนะครับ นี่นะฮะสังเกตนะครับ Mark 5 Super ก็จะไม่มีไอที่มันเป็นแท่นหน้าจอยืดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับแท่นหน้าจออยู่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นข้อแบ่งง่ายๆนะครับ ของ Mark 5 กับ Mark 5 Super นะครับ นี่นะฮะ ชุดแพปั๊มตัวเดินเนี่ยแห้งดีหมดเลยนะครับ ภาพด้านหลังโอเคนะ นี่นะครับ ไปกันไวๆนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เปิดให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เจ้า 3 ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์4สูบเหมือนกันนะฮะเหมือนกับเจ้าตัว SK 100 ตะกี้เลยนะครับ แล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็เป็น CBD 1 เหมือนกันนะครับ Isuzu CBD 1 หมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะ โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวรถขุดโกเบทั้ง 3 คันนี้นะครับ 10 ตัน 12 ตันนะครับ SK100 MARK5 MARK5 SUPER แล้วก็ SK120 MARK5 SUPER นะครับ อ่ะโอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถขุดทั้ง 3 คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว KOBELCO SK100 MARK5 นะฮะ SK100 MARK5 SUPER SK120 MARK5 นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนที่ขับทดลองใช้งานนะครับให้กับลูกค้าได้ดูชมกันทางไลน์อีกทีหนึงด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับเนี่ยนะก็มาด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ